เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อน ที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ ในความเมตตาที่มีต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ คำถามที่หนึ่งเจ้าค่ะ น้อมกราบนมัสการ กราบเรียนถามท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมนั่งสมาธิเองเกือบ30 ปีมาแล้ว นั่งเองเพราะใจชอบมาตั้งแต่เด็ก จนถึงวัยทำงาน จนแต่งงานมีครอบครัว ไม่เคยทิ้ง นั่งไม่คาดหวังอะไร ไม่มีครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ นั่งรู้เห็นอะไรก็แค่รู้เฉยๆ วันไหนนั่งได้ดีก็ไม่ดีใจ วันไหนนั่งไม่ดีก็ไม่ทุกข์ใจ นั่งไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ ทำไม่หยุดเจ้าค่ะ นั่งจนมาถึงจุดหนึ่ง ที่เข้าสู่สุญญตา สภาวะสองมิติตามที่ท่านสอน และโยมสามารถกำหนดเข้าออกจนเป็นวสีมาหลายปี เข้าไปอยู่ในนั้นจนจิตอิ่มตัว จะถอนมาเอง เราก็ออกจากสมาธิ ไม่เคยเดินปัญญา เพราะไม่ได้ไปถามครูบาอาจารย์ที่ไหน โยมเพิ่งจะทราบจากการฟังเทศน์ของท่านพระอาจารย์ จึงรู้ว่า สภาวะนี้เรียกว่าสุญญตาเจ้าค่ะ และต่อมา ปี 2563 โยมไม่สามารถนั่งเข้าไปได้เลย เหมือนทางถูกปิด โยมเป็นทุกข์มาก เฝ้าค้นหาข้อมูล หาฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จะถามท่านว่า จะแก้ไขยังไงเจ้าค่ะ จนปี 2564 โยมได้มีโอกาสเข้าฟังธรรมกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่ง ท่านให้โยมพิจารณาขันธ์ห้า มรรคแปด อริยสัจสี่ ก็เกิดสภาวะสลัดคืนสู่ความว่าง นิพพานครั้งที่หนึ่ง และอีก7 วันต่อมา ได้พิจารณาโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ก็ได้เกิดสภาวะสลัดคืนสู่ความว่าง นิพพานครั้งที่สอง ครั้งนี้ จิตโยมได้ออกไปอยู่ในโลกสีน้ำเงินคราม มีธรรมธาตุระยิบระยับเต็มไปหมด อยู่ในนั้นระยะหนึ่ง ก็กลับสู่กายหยาบ ทั้งสภาวะสุญญตา สภาวะนิพพาน และสภาวะที่จิตไปสู่โลกสีน้ำเงินครามนั้น ช่างอัศจรรย์ใจเจ้าค่ะ สภาวะละเอียด ไม่สามารถเขียนบรรยายที่นี่ได้ หลังจากนั้น โยมได้พิจารณาธรรมภาวะทิ้งจิต จนตกกระแสปัญญา ตอนโยมจะซักผ้า โยมยกเสื้อขึ้นมาตัวหนึ่ง ปัญญาโยมเกิดรู้ว่า เราก็เป็นเสื้อตัวนี้ ขันธ์ห้าที่ไม่มีจิต ก็คือธรรมชาติหนึ่งเท่านั้น เป็นธรรมชาติเดียวกับธรรมชาติอื่น ทั้งโลก ทั้งจักรวาล คน สัตว์ ต้นไม้ ภูเขา แผ่นดิน จิตก็เป็นพลังงานรู้ ที่วิ่งรับรู้อารมณ์ในกาย เป็นธรรมชาติหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้น เรา จึงไม่มีในขันธ์ห้า เมื่อธรรมชาติทุกอย่างแตกสลายไปตามกฎพระไตรลักษณ์ ขันธ์ห้าก็คืนสู่ธรรมชาติ จิตก็คืนสู่ธรรมชาติเดิมแท้ แล้วก็ไม่เหลืออะไร ว่างเปล่า ธรรมะที่พระพุทธองค์ท่านสอนให้เรามาถึงที่สุด คือความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ และรู้เลยว่าการปฏิบัติมาถึงสุดทางแล้ว ไม่มีอะไรต้องรู้อีกแล้วเจ้าค่ะ มันรู้แจ้งเองเจ้าค่ะ ทุกวันนี้ โยมยังเป็นคนธรรมดา ทำหน้าที่ทางโลกปกติ มีศีลห้าบริสุทธิ์ วิรัติศีลแปด มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ยืนเดินนั่งนอน ดำรงอยู่ในมรรคมีองค์8เป็นปกติธรรมดาเจ้าค่ะ ปัจจุบัน สมาธิโยมไม่เข้าลึก จะนั่งอยู่แค่อัปปนา บนคณิกะสมาธิเจ้าค่ะ จิตจะไม่รวมเลยเจ้าค่ะ โยมเห็นทุกโทษของการเวียนว่ายตายเกิด เห็นทุกโทษของขันธ์ห้า โยมไม่อยากกลับมาเกิดอีก ไม่ปรารถนาภพภูมิใดๆ เพราะล้วนไม่พ้นทุกข์เจ้าค่ะ การปฏิบัติโยมถึงที่สุดแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ ถ้ายัง โยมขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ บอกสอนชี้แนะแนวทางต่อไปให้โยมด้วยเจ้าค่ะ โยมตัดสินใจถามท่าน เพราะสภาวะการปฏิบัติของโยม ตรงตามที่ท่านสอนเจ้าค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ ด้วยความเคารพบูชาอย่างสูงเจ้าค่ะ
ก็เมื่อฝึกฝน ตามมรรควิธีนะไปโดยลำดับ จากจิตที่หลงไปกับสิ่งต่างๆนะ จนมีสติตั้งมั่นอยู่กับกายได้ดีนะ จนเกิดความ ตั้งมั่นตื่นรู้เบิกบานได้ดีนะ จิตก็จะกว้างออกคลายออกจากสิ่งต่างๆ เรียกว่าเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง รู้ว่าสิ่งนี้คือทุกข์ สิ่งนี้คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สิ่งนี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สิ่งนี้คือหนทางดำเนิน ไปสู่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เมื่อเกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริง ย่อมเกิดความเบื่อหน่าย ในสิ่งที่ยึดที่หลงอยู่นะ จิตย่อมคลายจากความกำหนัดนะเกิดความจางคลายนะหลุดออกคลายออกจากสิ่งต่างๆ ก็จะเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่านิโรธะคือความดับนะ คืนสู่ความเป็นธรรมชาติก็คือคืนสู่ความไม่มีนั่นเองนะ ปัญญาที่แท้ก็คือความไม่มีนะ จริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาตินะ ก็ประกาศสัจธรรมคือความจริงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้น เมื่อดำรงอยู่ เราก็ต้องดับไป เมื่อมีการเกิดก็ย่อมมีการดับไป ไม่ว่าจะสรรสร้างสิ่งใดๆขึ้นมามันเกิดขึ้น มันดำรงอยู่ มันก็ต้องดับไป สิ่งที่เรากลัวนักกลัวหนาที่เรียกว่าพยามัจจุราชหรือความตาย แท้ที่จริงแล้วมันเป็นสัจธรรมมันคือความจริงของธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น ดำรงอยู่มันก็ต้องดับไป นะ ธรรมชาติสอนเราตลอดเวลาอยู่แล้วก็คือความดับสลายลงนั่นเอง จะให้มันมีมันเป็น สิ่งใดๆก็ตาม เดี๋ยวมันก็ต้องดับไป นะคืนสู่ความไม่มี เพราะว่าธรรมชาติที่แท้นั้นคือความไม่มี สงบระงับอยู่นั่นเองนะ จากความหลงคืออวิชชาเนี่ยมาทำให้สิ่งที่เรียกว่าการเกิดเกิดขึ้นนะ เกิดภพเกิดชาติเกิดตัวตนหลงติดอยู่ในวังวนสิ่งต่างๆเกิดความมีความเป็น เกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมานั่นเอง อันนี้มันเกิดจากอวิชชาคือความไม่รู้สัจธรรมการจะคืนสู่ความธรรมชาติก็คือมันก็ดับลงนั่นเองคืนสู่ความไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อฝึกฝนจนเข้าถึงระดับวิปัสสนาญาณที่มีกำลังนะ ปัญญาที่แท้มันคือความไม่มีนะ คือมันสลายลงดับลงหมดไปจากใจนั่นเอง เหมือนไฟที่มันลุกโพลนอยู่ ไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะที่มันแผดเผาอยู่นะ เมื่อมีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงมันก็วางลงได้แล้วมันก็ดับลงนั่นเองนะ คืนสู่ความไม่มีนะ ความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินั้นคือความไม่มีนะ สงบระงับอยู่นั่นเองนะ เมื่อคืนสู่ความไม่มีก็จะเข้าถึงสิ่งที่มันเป็นสัมผัสสภาวะได้ด้วยใจนะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สุขอื่น ยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะ ความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นสุข พระนิพพาน เป็นสุขอย่างยิ่ง พระนิพพานอันเป็นบรมธรรมนั้นนะ มีนัยยะ อยู่สองนัยยะด้วยกันนะ นัยยะในทางสภาวธรรม กับนัยยะในความเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดหมายปลายทางนะ ในความเป็นสภาวธรรมก็คือความดับคือความไม่มีนั่นเองนะ เมื่อใดที่ใจมันวางจากสิ่งต่างๆลงมันคลายออกจนสนิท มันก็ดับลงคืนสู่ความไม่มี ความเป็นปกติความเป็นธรรมดาความเป็นธรรมชาติที่แท้มันก็คือความไม่มีนะ วัฏฏะมันเป็นเรื่องของความมีความเป็นนี่ก็ตัวเรานี่ก็ของเรานี่ก็ลูกเรานี่ก็สามีเรานี่ก็ภรรยาเรานี่ก็บ้านเรานี่ก็รถเรานี่ก็ทรัพย์สมบัติของเรา เกิดการติดข้อง เกิดความเยื่อใยในสิ่งต่างๆมันจึงเกิดแล้วมันจึงดับไม่ลงนะ ทั้งๆที่จิตมันก็เกิดแล้วก็ดับตลอดเวลาธรรมชาติก็สอนให้เราดับตลอดเวลา แต่ไอ้ความที่เรามันมีตัณหามีเชื้อมันจึงเกิดต่อตลอดเวลาเป็นสันตติเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ มันไม่ใช่ดับแบบสนิทลง นะ มันมีเชื้อการเกิดก็คือตัณหาเยื่อใยทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง มันจึงต้องผ่านกระบวนการอบรมด้วยมรรควิธีที่ถูกต้องจนมันสิ้นเยื่อใยที่เรียกว่าสิ้นอาลัยในตัณหา มันถึงจะมีปัญญาที่แก่กล้าที่เรียกว่าคืนสู่ความไม่มีนั่นเองมันวางลงได้สนิท คืนสู่ความไม่มี เพราะฉะนั้นระหว่างการเดินตามมรรคเนี่ยก็จะเข้าถึงสภาวะตรงนี้ได้นะ ที่เรียกว่าสุญญตวิหารนั่นแหละว่างจากตัวตน จากการยึดมั่นถือมั่นนะ เวลาเราดำรงอยู่ในชีวิตประจำวันเมื่อใจมันไม่ติดข้องต่อสิ่งใด นั่นคือหัวใจของพระพุทธศาสนาคือความไม่ยึดติดนะธรรมทั้งปวงใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ความไม่ยึดติดเนี่ยแหละก็คือความเป็นกลางนั่นเองนะการดำรงอยู่ในความเป็นกลางคือความเป็นธรรมชาตินั้นไม่ติดข้องอยู่สิ่งใด ก็คือสภาวะสุญญตวิหารนั่นเอง ว่างจากตัวตน จากการยึดมั่นถือมั่นนะ เพราะฉะนั้นสมาธิที่แท้ความตั้งมั่นที่แท้เนี่ย ในระดับของพระพุทธศาสนาแล้วเป็นเรื่องของโลกุตตรธรรมนะ จะไม่ใช่สมาธิสมถะแบบในชั้นโลกิยธรรม ก็จะมีลักษณะที่เรียกว่าสุญญตวิหาร คือว่างจากตัวตน จากการยึดมั่นถือมั่น มันไม่ใช่ว่างแบบไม่รู้อะไรนะ แต่มันไม่มีการติดข้อง การยึดติดกับสิ่งใดนะ ภายในใจมันก็คือคืนสู่ความไม่มี ภายนอกมันก็รับรู้สภาวะต่างๆได้ตามปกติ มีร้อนมีหนาว ตากแดดมันก็ร้อนตากฝนมันก็เปียก โดนลมหนาวมันก็หนาวมันก็รับรู้ความรู้สึกต่างๆได้ตามปกติ มันไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยนะ อยู่กับความเป็นจริงคำว่าสุญญตาวิหารจะเป็นสภาวะที่เรียกว่า รู้ทั้งภายในและภายนอก ภายนอกก็รับรู้ได้ปกติ ที่เรียกว่ารู้สักแต่ว่ารู้ เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ทราบสักแต่ว่าทราบ ไม่ติดข้องอยู่นะ แค่รู้แค่รู้สึก สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้สึก ไม่ติดข้องอยู่ ไม่ยึดถือ อะไรอะไรทั้งปวงในโลกด้วย ส่วนภายในใจมันก็สงบ ไม่มีอะไรความไม่มีนะตัวเราก็ไม่มีนะ ตัวเขาก็ไม่มีนะมันมีแต่ความเป็นเนื้อเดียวของความเป็นธรรมชาติ คือความไม่มีนั่นเองนะ สมาธิในพระพุทธศาสนาก็คือสุญญตวิหารว่างจากตัวตนจากการยึดมั่นถือมั่น อนิมิตตสมาธิไม่มีนิมิตเลยนะเป็นสภาวะธรรมอย่างเดียว และสภาวะแท้ๆก็คือความไม่มีนั่นเองนะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปพยายามดับด้วยมันเป็นผลของการปฏิบัติ ก็คือใจที่มันไม่ติดข้องกับสิ่งใดละนะ เหมือนไฟที่มันหมดเชื้อมันก็ดับลงนั่นเอง ถ้ามีเชื้อมันก็ลุกโพลนขึ้นมาใหม่ ก็ต้องผ่านการบ่มปัญญาคือการคืนสู่ความไม่มีอยู่เนืองๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรมเนี่ยมันต่างกัน ปัญญาทางโลกมีความฉลาดในการสรรสร้างสิ่งต่างๆประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมาสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างสิ่งต่างๆพอมีปัญหาก็แก้ไขปัญหากันไปก็วนลูปไม่มีที่สิ้นสุด ปัญญาทางโลกนี้ไม่มีจบ หมุนวนไม่มีที่สิ้นสุด แต่ปัญญาทางธรรมมันคือวางลงจนมันดับไม่มีอะไรเหลือ มันดับสนิทมันก็ไม่ต้องวนเกิดขึ้นมาใหม่ เรียกว่ามันมีความจบมีจุดสิ้นสุดคือที่สุดแห่งกองทุกข์นั่นเอง คือมันพ้นออกไป อนิมิตตสมาธิไม่มีนิมิตนะเหลือแต่สภาวะธรรมสุญญตสมาธินะ ว่างจากตัวตนจากการยึดมั่นถือมั่น อัปปนิหิติสมาธินะไม่มีการส่งออกนะ เรียกว่าไม่มีตัณหาแล้วนั่นเองไม่มีความปรารถนา ไม่มีความดิ้นรนกระวนกระวายนะจิตใจมีแต่ความกว้างขวางออกไป ไม่มีการส่งออกนะ จิตใจที่ คืนสู่ความเป็นธรรมชาติเนี่ยจะมีความกว้างขวางออกไป จะไม่ได้ง้อมอยู่แค่ตัวเราแต่มันกว้างออกไปเพราะมันไม่มีตัวไม่มีตน มันคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ เพราะฉะนั้นระหว่างเดินตามมรรคเนี่ยจะเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าสภาวะได้ความดับนะ ความไม่มีนะ ก็ให้ดำเนินไปนะ ส่วนคำว่านิพพานที่เป็นบรมธรรมอันเป็นจุดหมายปลายทางนั้นนะ เป็นสิ่งที่เรียกว่า ต้อง ดับสนิทแล้วเท่านั้นนะ ที่เรียกว่าอนุปาทาปริทิเสตปรินิพพาน คือสำหรับ ท่านทั้งหลายที่เรียกว่า วางดับสนิทละขันธ์ห้าก็ทิ้งละวางทุกอย่างลง อนุนิพพานนี่มีนิพพานมีส่วนเหลือก็ไม่มีส่วน ไม่มีส่วนเหลือคือวางทุกอย่างลงมาแล้ว ก็คือพ้นออกไปอันนี้จะไม่กลับมาอีกแล้วคือพ้นไปเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วผู้ปฏิบัติที่จะเข้าถึงได้คือระดับสภาวะธรรมนั่นเองนะ สิ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางเป็นเรื่องของสิ่งที่พ้นออกไปแล้ว ในระหว่างดำเนินเนี่ยสามารถสัมผัสสภาวะที่เรียกว่าคืนสู่ความไม่มีได้นะ ความเป็นปกติความเป็นธรรมดาก็ให้ดำเนิน ตามมรรคไปเรื่อยๆนะ สังเกตสภาวะที่เป็นกลางเนี่ยนะ มันจะไม่ติดข้องต่อสิ่งใด นะความเป็นกลางมันไม่เอ็นเอียงอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเจอความหนักก็ดีความเบาก็ดีก็ไม่เอ็นเอียงนะ จะเป็นความร้อนแรงแบบไฟก็ดีความชุ่มเย็นแบบน้ำก็ดี ความหนักแบบดินก็ดีความพลิ้วไหวแบบอากาศแบบสายลมความว่างก็ดี ก็ไม่ติดข้องกับสิ่งใด ให้สังเกตใจตัวเองว่านะความเป็นกลางเนี่ยจะไม่ติดข้องกับสิ่งใดไม่เอ็นเอียงเลย ไม่ว่าจะเป็นความหนักหรือความเบาก็ตาม ถ้าใจเรายังรู้สึกว่าพอเราเจอความไม่ดีความหนักความร้อน จิตกระเพื่อมไม่เอาพยายามผลัก อันเนี้ยเอ็นเอียง เวลาเราเจอความเบาปฏิบัติมันดีมากเลยมันเบามันสงบมาก มันว่างมากเลยแล้วเราก็อยากที่จะติดอยู่กับสิ่งนั้นอยากจะมันจะว่างตลอดไปนี่ก็เอ็นเอียง ท่านเรียกว่ามิจฉาวิมุตติการหลุดพ้นที่ผิดทาง มันเอ็นเอียงนั่นเองมันไม่เป็นกลาง ความเป็นกลางเนี่ยมันจะไม่ติดข้องกับสิ่งใดเลย ไม่ว่าจะเป็นความหนักก็ดีความเบาก็ดีความประเสริฐก็ดีความไม่ประเสริฐก็ดีความสำเร็จก็ดีความล้มเหลวก็ดี ใจมันไม่กระเพื่อมมันคลายออกแล้วจากทุกๆอย่างใจมันกว้างขวางไป ผู้ปฏิบัติให้สังเกตใจอยู่ตรงนี้สภาวะดับเนี่ยมันคืนความไม่มีเนี่ยมันเข้าถึงกันได้ แต่ว่ามันยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดแห่งทุกข์นะ เพราะว่าเมื่อใดใจเรากลับมายึดอยู่นะอยากเข้าว่างอยากพ้นออกไป มันก็คือยังมีการติดข้องมีตัณหามันมีการเอ็นเอียง เมื่อมีการเอ็นเอียงมันก็ไม่เป็นกลางเมื่อไม่เป็นกลางมันก็ไม่สามารถ คืนสู่ความเป็นธรรมชาติที่แท้จริงได้ ให้พึงใส่ใจสังเกตอยู่เนืองๆนะ ว่าใจเรายังกระเพื่อมไหมเวลามันมี เจอปัญหาอุปสรรคเจอความหนักความร้อนใจกระเพื่อมอยู่ไหม เวลาปฏิบัติได้ดี ยังมีความใจพองยังมีความริงโรดอยู่ไหม ยังมีความพุ่งทะยานอยู่ไหมนี่มันคือกิเลสทั้งหมดทั้งสิ้นเลย เวลาปฏิบัติละเอียดเนี่ยเข้าถึงละเอียดเนี่ย ให้ใส่ใจสังเกต นะกิเลสมันจะค่อยๆแพร่มๆแบบเนี้ยความติดใจ นะ ความอยากที่จะรักษา เมื่อเราอยู่ในสภาวะที่มันบริสุทธิ์แล้วก็อยากจะอยู่กับความบริสุทธิ์ไม่อยากถอยออกมาเนี่ย อันนี้กิเลสความติดใจความติดข้อง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ขนาดพระนิพพานนั้นเป็นบรมธรรมนะ พระองค์ยังไม่ยึดมั่นถือมั่นเลย จะกล่าวไปยายถึงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมเล่านะ การที่เราจะคืนสู่ความเป็นกลางที่แท้แม้ขณะบรมสุขยังไงก็ไม่ติดข้องนะ มันจะไม่ได้จบแค่ว่าเราเข้าถึงความบริสุทธิ์แล้วเราก็จบไปรักษาความว่างไป ไอ้อย่างนั้นน่ะมันเรียกว่ามิจฉาวิมุตติหลุดพ้นที่ผิดทางมันยังติดข้องมันยังเอ็นเอียง การหลุดพ้นที่แท้มันจะไม่ติดข้องกับสิ่งใดเลยนั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องผ่านกระบวนการเพาะบ่มต่อไป นะ บางทีกายมันก็ทุกข์บ้างนะเป็นของหนักของร้อนบ้าง ดูว่าเวลาเราเจอโดยเฉพาะความลำบากเนี่ยทุกข์เนี่ยมันจะสอนเรามากทีเดียว ว่าใจเรากระเพื่อมไหมเรายังติดข้องอยู่กับกายไหม เดี๋ยวบางทีมันก็เข้าสภาวะไม่ได้เดี๋ยวบางทีจากดีๆบริสุทธิ์แล้วก็กลายเป็นตกต่ำ หรือบางทีก็เกิดความไม่สบายกายความไม่สบายใจหรือเกิดสิ่งต่างๆที่มันดึงรั้งลงมา ใจเรากระเพื่อมไหมนะ ถ้ากระเพื่อมก็ให้รู้อ๋อนี่ไงนะยังติดข้องอยู่กับกายเยอะอยู่ มันต้องการกระบวนการเพาะบ่มเพราะการปฏิบัติมันจะนำไปสู่ความเป็นกลางที่แท้เนี่ยมันจะไม่ได้ราบเรียบเสมอไปหรอก มันจะมีบททดสอบในการเพาะบ่มอยู่เสมอว่าเราเนี่ยยังติดข้องอยู่กับกายไหม นะยังคับแคบอยู่กับตัวเองไหมนะ เรียกว่ามันต้องผ่านกระบวนการถูกทุบนั่นเอง เหมือนกระท้อนเนี่ยมันจะหวานมันต้องทุบนะมันถึงจะอร่อย ผู้ที่เข้าถึงความแก้วกล้าความบริสุทธิ์จริงๆจะต้องผ่านกระบวนการถูกทุบทั้งนั้นแหละถูกร่อร้อม ถูกบททดสอบจากธรรมชาตินั่นเอง ถ้ามันราบเรียบไม่มีปัญหาอุปสรรคเลยให้ระวังไว้ว่าเรายังติดกับดักอยู่หรือเปล่า ของจริงมันต้องผ่านบททดสอบ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมผ่านสิ่งต่างๆแล้วใจเรามันวางได้จริงๆไหมต่างหาก มันจะไม่ใช่ว่าเราอยู่ในที่ที่มันว่างบริสุทธิ์อย่างเดียวแล้วเราก็พ้นออกไป อันนั้นจะหลงได้ง่ายมากทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติมาอยู่ในความสภาวะเนี่ยก็ให้สังเกตดำรงอยู่ในความไม่ประมาทค่อยๆสังเกตใจไป รอรับสิ่งที่เรียกว่าบททดสอบจากธรรมชาตินะ ของจริงต้องผ่านกระบวนการทดสอบทั้งนั้นแหละนะ ทุกข์เรายังอยู่ได้หรือเปล่า มันวางได้จริงหรือเปล่า ชีวิตมันจะไม่ได้ราบเรียบเหมือนพื้นกระดานแต่มันจะเหมือนคลื่นลมในทะเล มีขึ้นมีลง มีประสบความสำเร็จมีล้มเหลวมีล้มลุกคลุกคลาน เราแก่งจริงหรือเปล่าใจเข้าถึงความเป็นธรรมชาติจริงหรือเปล่า เพราะความเป็นธรรมชาติที่แท้นั้นไม่เอ็นเอียงเลยเป็นกลาง จะความหนักก็ดีความเบาก็ดีความร้อนก็ดีความเย็นก็ดี ก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติถ้าเรายังเอ็นเอียงว่าความหนักไม่เอาเอาแต่ความเบา มันจะเป็นธรรมชาติได้อย่างไรนะ ค่อยๆฝึกเราก็สังเกตไปดำรงอยู่ในความไม่ประมาท นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนที่จะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานเนี่ย ท่ามกลางแวดล้อมพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ยพระองค์สอนพระเป็นวาจาสุดท้ายว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นย่อมมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงดำรงอยู่ในความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด นี่เป็นพระวาจาสุดท้าย แห่งพระตถาคต